Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ในเพลงของ KA นะคะน้องเต้108,900นั่นเองโหยตอนแรกบูมก็ยังไม่ได้ฟังแล้วบูมก็รู้สึกว่า108ที่เป็นพศหรืออะไรหรือเปล่า อ๋อ มันคือ108,900เอาจริงคิดไม่ถึงเลยนะ ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะอ่านว่าเป็น108อะคนอย่างบูมมันไม่รู้หนึ่งละก็คือทำให้เราคิดลึกไปอีกว่าก็คือเพลงอะไร แต่พอฟังเพลงปุ๊บ I get ละ I see ละโอเคนะคะ แล้วก็น้องให้เนื้อเพลงมาด้วยขอบคุณมากๆนะคะ แล้วบูมชอบสีผมน้องบูมไม่แน่ใจว่ารอบที่แล้วสีผมน้องเป็นสีนี้ไหมไม่นะที่น้องแค่แบ่งครึ่งปะแล้วรอบนี้เป็นสีชมพูปะอันนี้คือทำล่าสุดเมื่อไหร่อะน้องก็เปลี่ยนผมทุกไตรมาสเจ๋งพี่บุมอยากทำแบบนั้นบ้างพี่บุมอยากเปลี่ยนเป็นสีควันบุหรี่ที่พี่บุมเคยบอกใช่ปะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนได้จริงๆต้องเป็นสีน้ำตาลแบบเข้มเลยเพราะว่าด้วยความที่ต้องถ่ายแบบต้องลำมันมีข้อจำกัดหลายอย่างทำให้มันเปลี่ยนไม่ได้นะคะขนาดตัดผมสั้นเชื่อป่ะว่าช่วงที่สั้นกว่านี้คือปัญหาเยอะมากนี่ผมพี่บุมยาวเร็วปะปัญหาเยอะมากในการที่แบบต้องไปเอาวิกผมมาใส่ไปงานต่างๆเขาก็ต้องใช้ผมยาวขนาดถ่ายแบบบางทีอ่ะมันรวบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือปัญหามันเยอะมากเว้ยดีดีดีมากที่พวกน้องได้แบบฟรีสไตล์ในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของพี่บูมมันมีข้อจำกัดในชีวิตอยู่ว่าถ้าเราจะต้องทำงานตรงนี้จุดๆนี้มันก็ต้องมีบ้างขนาดก็ตอนที่พี่บูมตัดผมสั้นใช่ปะรองผู้กำกับทักมาถามเฮ้ยตัดผมสั้นเหรอมีปัญหาปะเนี่ยการถ่ายละครคิดดูอ่ะมันต้องมีปัญหาการทำงานของพี่บูมแบบแทบทุกงานเลยอ่ะแต่น้องแบบอิสระมากอ่ะน้องต่างแต่ละคนได้อิสระในการใช้ชีวิตดีนะอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายสยามตอนที่บูมไปสยามล่าสุดที่พี่บูมไปถ่ายรูปอะข้างหลังอะมีงานดนตรีของเด็กๆอะเหมือนพี่บูมย้อนกลับไปอยู่ในยุคแบบตอนที่เรียนเลยนะคะว่าจะชวนพี่วองไปอยู่โอเคนอกเรื่องไปละ KA คือดีไม่ว่าจะเพลงไหนของ KA ไม่ว่าจะมาแนวไหนของ KA คำไม่เคยตกสัมผัสคือดีอันนี้พี่บูมไม่แน่ใจว่าเป็น trap หรือเป็น drill นะเพราะว่าเป็นคนที่แบบฟังจังหวะดนตรีไม่ออกอยู่แล้วนะพี่ชมตลอดซึ่งก็จะชมตลอดไปนะคะว่าไม่ว่าจะอยู่ในดนตรีไหน beat ไหนน้องสามารถเอาคำที่แบบเท่ๆเฟี้ยวๆยัดเข้าไปในทุกเพลงทำให้มันออกมาแล้วแบบปังได้ทุกคนค่ะจะได้ยินเสียงแก๊บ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 นะคะคุณหว่องตัดเล็บอยู่ในห้องน้ำนะคะไปเร็วๆไปสิโอเคเท่ในเนื้อร้องแล้วตัวน้องเต้ก็เท่อยู่แล้วแล้วก็คำของเต้ก็เท่เหนือชั้นใช้คำอะไรแต่ละอย่างอะบางทีพี่หว่องนั่งฟังพี่หว่องบอกว่าโหโหดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาโหดจริงมาดูเนื้อร้องกันเลยค่ะแต่บางคำพี่บุ๋มอาจจะพูดไม่ได้นะอย่างที่พี่บุ๋มเคยบอกพี่บุ๋มแบบว่าไปสายมูมาบางคำพี่บุ๋มก็พูดไม่ได้นะคะโอเคมาที่หมอกมันลงพวกมึงคงทราบกันดีบารมีราชสีอมควันอันเนี้ยแค่ขึ้นมาก็เฟียละปะบารมีราชสีอมควันที่หมอกมันลงอะนี่คือบารมีของกูเว้ยสิ่งอมควันราชสีอมควันควันนี่คือเป็นควันของแบบกัญชีกัญชาอย่างงี้ใช่ปะ rapper ทุกคนมึงทุกตัวพวกแม่งชอบสร้างคดีแต่เขาพูดแล้วเนาะ rapper ทุกคนเนี่ยชอบสร้างคดีว่ะชอบมีเรื่องชอบมีปัญหากันนู่นนี่นั่นมะล่าแต่จิมิเช็ดแต่จิมิคนฟังอ๋อ เข้าใจละคือ rapper บางคนเขาก็จะพูดถึงแต่เรื่องใต้สะดือทั้งนั้นอะเนาะมีแต่แบบเนื้อร้องก็จะมีแต่ใต้สะดือใช่ปะแล้วคนฟังอะมันก็แบบจะได้รับสารรับฟังเพลงแต่แบบเรื่องใต้สะดือมันทำให้เหมือนกับ feel แบบเขามามีเพศสัมพันธ์กับคนฟังเห็นปะเห็นไหมบางคำที่บูมพูดไม่ได้แล้วตอนนี้ตอนนะคะแม่งเอาแต่บอกว่าพวกกูเหี้ยเหลือเกินเอาแต่บอกว่าพวกกูเหี้ยแล้วมึงล่ะหลังจากเติมพวกกูเดินชมจันทร์อันนี้ feel ดีพอเติมมาปุ๊บทุกอย่างจะกลายเป็น soft หมดจะไม่โกรธใครแล้วนะจะเดินชมจันทร์แมกไม้ต่างๆกลางคืนอุ้ยดาวสวยดาวระยิบยับระยับแพรวพราวความเพลินใช้แม่งให้คุ้มทุกนาที fuck ทุกๆกรณีตอนกูยีเหมือนกูมีมนต์ดำตอนกูยีนี่คือหมายถึงยีใบอะคะอ๋อลายมนต์ดำยีไปด้วยแล้วก็ท่องคาถาใส่น้ำต้มไปด้วยใช่ปะคนแบบว่ากำลังทำพิธีประกอบเสน่ห์อะไรสักอย่างแล้วก็ต้มหม้อแล้วก็มีควันออกมาฟังนะเขาบอกว่าจะใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่านี่บุมชอบนะบุมใช้ทุกวินาทีจนคุ้มค่าจนบางทีบุมรู้สึกว่า เดือนที่ผ่านมาเริ่มไม่ได้นอนละเอ๊ยยังไงดีนะเดี๋ยวขอเว้นบางอย่างไปแล้วกันนะขอนอนนิดนึง <laughs> บุมตลกตัวเองอ่ะอันนั้นเป็นท่อนฮุกนะทุกคนต่อไปเชิญพวกมึงเก็บหมาในปากสกปรกก่อนจะแตกเอาไปแดกลำข้าวเก็บปากของพวกคุณออกไปสิ่งที่พวกคุณพ่นออกมามันไม่ได้ดีมันเป็นปากไม่ดีปากหมาค่ะอย่าพูดดีกว่าเอาไปกินข้าวก่อนที่ปากจะแตกเพราะว่าเดี๋ยวจะต่อยมึงเองนิ้วกลางที่พวกกูไล่แจกมึงเอาจุจู่กูไปแดกดูว่าคำหยาบไม่อยากพูดคำหยาบมากนิ้วกลางที่พวกกูไล่แจกมึงเอาจึ๊ดกูไปแดกมึงเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปกินเลยลูกอีดอกไม่ต้องแอบบังหน้าไม่ต้องใช้คนอื่นมาแอบออกมาตัวต่อตัวเลยดีกว่า hiphop มันบูมตั้งแต่ 2018 ก็4 ปีเอาจริงมันก็พอๆกับที่บูมทำ react นะที่บูมกับบอกทำ react มันบูมแต่ตอนนั้นจริงๆอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่ามาดู react ของพวกเราขอบคุณมากทุกคนที่ดูนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกบูมทำคนเดียวก็ดูกันด้วยนะคะ ปล่อยให้เด็กมันห้าวอะพอแบบเริ่ม hiphop บูมอะก็จะทำกูจะทำอะปล่อยให้เด็กห้าวไปก่อนแล้วดูมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะไม่แปลกที่พวกกูมีแดกกับปัญหาที่ต้องแบกนี่อีกเป็นแถบ108,900โอเคก็แบบไม่แปลกที่พวกเขามีเงินเพราะว่าเขาทำด้วยความที่จริงใจเขาจะทำโอสคูหรืออะไรก็ตามไม่ได้ทำเพื่อมีเงินอย่างเดียวเขาทำเพื่อแบบและ for life อะทำเพื่อชีวิตเขาด้วยเพราะเขาชอบใช่ปะล่ะแล้วก็ทำเพื่อมีเงินมันก็ดีดีนะดีทุกทางอะได้เงินด้วยอะไรเงี้ยทำเพื่อแบบความชอบด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นตลอดไปมันก็มีปัญหาเนี่ย108,900กูก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าวันนี้จบพรุ่งนี้ก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาใหม่เรื่อยๆแล้วก็แก้ไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปเรื่อยๆเนาะปัญหาทุกคนมันก็ต้องมีเข้ามาเนาะนะต่อไปนะคะน่าจะ verse 2เนาะอันนี้อยู่ในวงการมันพื้นที่อันตรายถูกอะทุกคนรู้มุมว่าทุกคนรู้คือแบบจริงๆมันก็ทุกวงการแหละมันก็พื้นที่อันตรายหมดมาแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยเนาะอยากจะตายก็ไม่ต้องปรับตามเข้าใจเลยเห็นไหมอยากจะตายถ้าคุณอยากจะตายในวงการเนี่ยคุณไม่ต้องปรับตามหรอกแต่ถ้ามึงไม่อยากตายมึงก็ต้องปรับตามแล้วปรับตัวให้ตามเนี่ยเอ้ยนี่เขาสอนดีนะไม่มีเวลาสาธยายตอนมึงนั่งฟรีสไตล์ก็คือไม่มีเวลาสาธยายเลยอยู่ในห้องเจอกูจ้องจัดการเอาจริงบุมอ่านอย่างยากเลยอันนี้นะเธอเดินเข้ามาแล้วพร้อมใจกันสนองทีละสองกูไม่ต้องสับรางว้าวอันนี้แปลกๆกินแซนด์วิชเหรอคะ rap กูที่คล้องเพราะมันร้องออกมาจากความรู้สึกว่าไอ้น้องมันไม่ต้องหลักการโกรธกันจนต้องกัดกามโอ้ดูอะ rap ที่กูทำคล้องจองออกมาที่สัมผัสที่บูมบอกว่ามันเหนือชั้นเขาออกมาจากใจแล้วความรู้สึกคือเหมือนเขาไม่ต้องแบบไม่ต้องมีหลักการอะไรขนาดนั้นนะมันออกมาจากความรู้สึกของเขาอะนะกูเอา rap เข้าไปย่องดักทางเฟี้ยวมากคำนี้ยืนยันในสิ่งที่กู rap บอกไว้ก่อนกูไม่ cap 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 แปลว่าอะไรวันนั้นมีคนมาบอกอยู่ว่า cap คืออะไรวะลืมเลย cap คืออะไรอีกทีขอมีคนมาบอกอีกทีนะว่า cap คืออะไรบูมลืม that affects แม่มึงท้องกับยามนั่นคือความจริงคือแม่มึงได้กับยามไม่มีเวลามาสนใจกูไม่คุยถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวข้องกับงานโอเคอันนี้คือกูแบบเรื่องไร้สาระกูไม่สนแน่นอนกูฝึกมันจนคล่องทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่กับบ้องแล้วก็ท่องกับรามก็คือไปท่องชมจันทร์นั่นแหละค่ะอยู่กับบ้องแล้วก็กับรามด้วยนะคะแล้วก็ท่องชมจันทร์ไปด้วยมันเพลินดีเนาะมันออกมาดีเนาะเพลงกูมันเน้นกับเฉพาะคำใช่โดยเฉพาะจริงเรื่อง beat กูยังมีพี่ซอนที่ยังเคาะมันก็เนี่ยค่ะ produce by ซอนเนาะแล้วก็ช่างแม่งไม่แคร์ถ้าพี่น้องจะทะเลาะกันกูก็เหนื่อยแล้วอ่ะจะทะเลาะอะไรกันนักหนาปล่อยแล้วกูปล่อยมึงไม่มีค่ากับ hiphop ที่กูเพาะพันธุ์ที่กูเพาะพันธุ์อยู่ hiphop ของกูเนี่ยไม่มีค่าเพราะว่ามึงอะ hiphop อะไรก็ไม่รู้อะพันธุ์ไหนก็ไม่รู้อะกูไม่สนทำตัวให้ชินเพราะว่าในบางทีสันดานกูก็เตี้ยติดดินคือคนเราไม่ได้มีขาวตลอดใช่ปะบางทีกูต้องมีความรู้สึกโมโหอะไรอย่างงี้บ้างอะนิสัยกูบางทีก็ไม่ดีบ้างอย่างงี้นะกูแค่มีสิ่งที่ต้องสะสางถึงคนจะด่าว่ากูเหี้ยจริงๆคือใครจะว่าอะไรกูรู้เว้ยแต่บางทีอะกูก็รู้สึกว่ากูก็ต้องจัดการอะอยากจะว่าอะไรก็ว่าไปเลยไม่เป็นไรกูไม่สนแต่กูจะต้องจัดการตรงนี้มันให้ได้ถึงบอกว่าคนเราไม่ได้มีขาวตลอดนะคะมีเทาอะไรอย่างงี้เนาะโอเคจบไปแล้วนะคะอย่างที่บอกไปแต่ตอนต้นเลยค่ะไม่มีอะไรจะบอกเลยนอกจากน้องเก่งมากแล้วก็คำทุกคำของน้องมันทำให้รู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่คงความ rap อยู่ไม่ได้แบบทำเพื่อกระแสหรืออะไรน้องเขาไม่เคยทำเพื่อกระแสอยู่แล้วเพราะเขาตั้งแต่ก่อนกระแสเขาอยู่ตั้งแต่ก่อนกระแสแล้วอะใช่ปะพวกเราก็รู้กันอยู่เนาะแต่พอมาถึงตอนเนี้ยเขาก็เป็นเหมือนผู้นำและไอดอลหลายๆคนเลยนะคะสู้ๆนะคะใครที่อยากต้องการอยู่ในวงการ rap แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดนะทุกคนนะโอเคจบไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บูมนะคะบ๊ายบาย